ช่วงเส้นทางชีวิตมุสลิม ตอนกินดีมีคุณค่า วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ท่านที่จะมาให้ความรู้ในวันนี้กับเราค่ะ ท่านเป็นที่ปรึกษาวิทยาลัยแพทยศาสตร์กรุงเทพมหานคร และวชิรพยาบาล แล้วก็ท่านยังเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลจีนกันดา ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับแพทย์หญิงจินตนาโยธาสมุทรค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ค่ะคุณหมอคะข้าวห่อสาหร่ายไส้แคลิฟอร์เนียค่ะคุณหมอซึ่งเป็นที่นิยมมากเลย เพราะว่ารสชาติเขาจะอร่อยแต่ว่าจะเป็นชิ้นใหญ่กว่าข้าวปั้นนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าในส่วนผสมตรงนี้ค่ะเขามีหลายรายการเลย แต่ที่สำคัญประเด็นที่เรียนถามคุณหมอคือพวกแตงกวาที่เขาใช้นี่เป็นแตงกวาญี่ปุ่นจะเรียนถามคุณหมอว่าในแง่คุณค่าทางด้านโภชนาการระหว่างแตงกวาญี่ปุ่นกับแตงกวาไทยเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
คือแตงกวาของญี่ปุ่นนี่ลูกมันจะเล็กกว่าใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ
คือแตงกวาไทยก็จะลูกยาวกว่านะคะ แต่พูดถึงแตงกวาเนี่ยโดยทั่วๆไปแล้วก็ เราจะรับประทานเป็นลักษณะรับประทานเล่นมากกว่า คือถ้าเราจะมาดูคุณค่าทางอาหารแล้วเนี่ย แตงกวานี่คุณค่าทางอาหารจะมีน้อยนะคะ ซึ่งผลประโยชน์ของแตงกวานี่ก็คือว่าเราได้น้ำ จากแตงกวาแล้วก็ยังได้สารอาหาร ซึ่งแม้จะมีไม่มาก ก็ยังพอมีวิตามินบ้างนะคะ มีพวกกากใย เพราะฉะนั้นตรงนี้ค่ะก็จะเป็นตัวที่ช่วยทำให้ช่วยขับปัสสาวะ
อ๋อค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นคนที่รับประทานแตงกวานี่ก็จะมีความรู้สึกว่า จะทำให้ปัสสาวะออกได้ดีมากขึ้น ก็อยากจะแนะนำสำหรับคนที่มีปัญหาของโรคหัวใจหรือว่าโรคไตนะคะ ก็โดยเฉพาะที่ไม่แพทย์ไม่ห้าม ก็ควรจะรับประทานเพื่อเป็นยาขับปัสสาวะก็จะได้ผลประโยชน์ นั้นบางคนนี่เขาก็จะนำมาแกะกัดกินเล่นก็จะได้ผลประโยชน์ตรงนี้ค่ะ
ค่ะ
รับประทานดิบๆได้ค่ะ
คุณหมอคะในกรณีของข้าวห่อสาหร่ายไส้แคลิฟอร์เนียค่ะรอบๆของเขาจะเป็นไข่นะคะไม่ทราบว่าเขาจะเป็นไข่น่าจะเป็นไข่กุ้งหรือยังไงเนี่ยค่ะอยากจะเรียนถามคุณหมอแล้วก็สีสันก็จะออกแดงๆนี่จะเรียนถามประเด็นของไข่ก่อนนะคะไข่ที่เขา
ค่ะ ค่ะ
แต้มไว้รอบๆข้าวนะคะ
ค่ะ
ตรงนี้คือไข่ของอะไรคะคุณหมอ
คือไข่นี่เห็นบอกว่าไม่ใช่ไข่กุ้งใช่ไหมคะก็เป็นไข่ของปลา
ค่ะเขาว่าอย่างนั้น ค่ะ
ซึ่งเห็นบอกว่าที่ไปถามดูบอกจะเป็นปลาไข่ใช่ไหมคะ
ประมาณนั้นนะคะคุณหมอ
คือปลาไข่นี่ก็คือว่าเป็นปลาที่มันมีไข่อยู่ แล้วก็นำมาจัดเรียงก็เม็ดมันก็ไม่ได้ใหญ่โตอะไรใช่ไหมคะ
ค่ะ
นั้นตรงนี้ก็จะเพื่อความสวยงาม แล้วก็เพื่อได้ผลประโยชน์ ตรงที่ว่าไข่ทุกชนิดนะคะ ก็จะมีคุณค่าต่อร่างกาย เพราะว่าไข่นี่เราจะเห็นว่าไข่ทุกชนิดเนี่ยนะคะ ก็จะมีตัวไข่ขาว มีเปลือกไข่ถัดลงมาก็เป็นไข่ขาว
ค่ะ
แล้วก็เป็นไข่แดง แต่ในไข่แดงเองนะคะ ก็มีวิตามินต่างๆมากมายทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นวิตามิน A วิตามิน C นะคะ แต่ถ้าเป็นไข่แดงเนี่ยจะมีวิตามิน C สูง โดยเฉพาะไข่แดงของ ไข่ที่มันเริ่มที่จะก่อตัวเนี่ยค่ะ ที่เขาเรียกว่าโยกแสกตรงเนี้ย
ประมาณนั้นใช่ไหมคะอย่างไข่ปลาคาเวียร์อย่างเงี้ยค่ะมันเป็นที่นิยมกันมากสำหรับวันนี้ต้องขอบพระคุณคุณหมอมากเลยนะคะและขอพระคุณเจ้าตอบแทนคุณความดีคุณหมอด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ช่วงครัวฮาลาล ท่านผู้ชมคะมาภาคเหนือทั้งทีนะคะก็อดที่จะแนะนำอาหารภาคเหนือให้ท่านผู้ชมไม่ได้และวันนี้ ก็มีอาหารอร่อยอีกหนึ่งรายการมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะคะรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะขอเชิญผู้ชมพบกับคุณอาอิซะนะคะหรือคุณนพมณีศรีอรุณค่ะ
ค่ะสลามอะลัยกุมค่ะ
อาจารย์คะ
ค่ะ
ก็วันนี้เป็นรายการอะไรคะ
วันนี้เป็นไก่อบผงกะหรี่ค่ะอาจารย์
มันเยอะมาก
อบแบบแห้งนะคะ
เอาแบบแห้ง่
ไม น้ำถ้าเป็นน้ำจะมีมันนาลูมีน้ำขลุกขลิกทีนี้เราเอาแบบแห้ง นะคะเป็นเมนูทองของร้านนี้ค่ะ
แบบ เขาบอกว่าเสน่ห์ของอาหารทุกภาคเนี่ยทุกตำรับเลยนะคะมันจะมีเสน่ห์ด้วยสมุนไพรนะคะวันนี้เลยต้องให้อาจารย์ช่วยบอกส่วนผสมนิดนึงนะคะว่ามีอะไรบ้างสำหรับไก่อบที่เป็นตำรับของภาคเหนือเฉพาะของอาจารย์เลยอะค่ะ
ลูกผักชีป่นยี่หร่าป่นผงกะหรี่ขมิ้นขิงเกลือตะไคร้นิดหน่อยนะคะอาจารย์
ค่ะ
ซีอิ๊วขาว และน้ำปลานะคะ
นะคะแล้วก็
แล้วไก่สดนะคะไก่ต้องเอาเป็นไก่สดนะคะถึงจะอร่อยนะคะ
ส่วนน่องนะคะส่วนน่องของไก่อย่างนี้เราจะเริ่มทำกันเลยดีไหมคะเริ่มปรุงเลยค่ะ
เอาส่วนน่อง ค่ะอาจารย์แล้วก็จะใส่เครื่องปรุง ผงกะหรี่นิดหน่อยนะคะ ลูกผักชี ยี่หร่าป่นนะคะยี่หร่าป่นนะคะเราใส่เข้าไปแล้วก็เป็นขมิ้นนะคะขมิ้นนิดหน่อยแล้วก็ พริกแกงเราใส่เอาสีสันนิดหน่อยนะคะพริกแกงแล้วก็ ตะไคร้นิดหน่อยให้มันตัดไม่มันมีกลิ่นคาวนะคะอาจารย์แล้วก็ ขิงนะคะขิงนี่เราจะปั่นให้ละเอียดนะคะใส่มันจะได้หอมนะคะแล้วก็กระเทียมนี่ต้องใส่เยอะๆเลยค่ะกระเทียมต้องใส่เยอะๆเลยคนชอบกินเครื่องแกงก็ตรงเนี้ยแหละค่ะมันจะมีเกลือนิดหน่อยนะคะ ใส่ซีอิ๊วขาวนะคะตราฉลากทองนะคะ
น้ำปลาแท้นะคะท่านผู้ชมตราแม่ครัวฉลากทองนะคะ
ค่ะน้ำปลาแท้ ค่ะ นะคะอาจารย์
เติมน้ำนิดนึง
น้ำนิดหนึ่งค่ะอาจารย์ใส่น้ำนิดหนึ่ง แล้วก็จะคลุกด้วยกันค่ะอาจารย์เราจะคลุกเขาให้เข้ากันหมักสักครึ่งชั่วโมงนะอาจารย์เราก็สามารถทอดได้อาจารย์
ตอนนี้ไก่หมักจนได้ที่แล้วนะคะกระทะต้องไฟอย่างนี้เลยนะคะโชว์แบบนี้เดือดแบบนี้ค่ะถึงจะทำให้ไก่
ถ้าไฟแบบนี้ตอนนี้เราก็ใส่ไฟแรงก่อนนะคะ
ค่ะ
ถ้าเราใส่ไฟอ่อนเนี่ยเครื่องแกงจะติดกระทะอาจารย์มันจะติดทนนั่นไม่ได้ค่ะ
ค่ะ
เครื่องแกงมันจะออกดำนิดหนึ่งเพราะจนเป็นเครื่องยี่หร่าเม็ดผักชีนะอาจารย์นะ
ดำแต่ไม่ได้ไหม้นะคะท่านผู้ชมก็คือใช้ไฟอ่อนๆไปปรุงไปเรื่อยๆอะค่ะ
ไม่ได้ไหม้ไม่ได้ไหม้ ค่ะ ค่ะแล้วก็ดู
แล้วที่สำคัญคือน้ำมันต้องเยอะเข้าไว้นะคะจะได้สุกเสมอกัน
ค่ะ ค่ะ สีสันพอมันเหลืองก็ใช้ได้แล้วอาจารย์
คุณผู้ชมค่ะสีเหลืองๆแบบนี้นะคะเหลืองเข้มนิดนึงอะค่ะเป็นสีของสมุนไพรนะคะพวกผงกะหรี่หรือว่าเครื่องเทศต่างๆที่ใส่ลงไปนะคะ
ไก่อบผงกะหรี่ค่ะ
ผงกะหรี่ที่บอกว่าแห้งคือแห้งแบบนี้นะคะพร้อมที่จะรับประทาน
ได้เลยค่ะค่ะ
ได้เลยนะคะ ท่านผู้ชมคะท่านผู้ชมสนใจมารับประทานอาหารนะคะที่ ร้านอาหารชริฟนะคะอยู่เยื้องๆโรงแรมอัลฟารุกนะคะท่านผู้ชมไม่ไกลเลยค่ะเดินเยื้องๆขึ้นมานิดเดียวแล้วก็เปิดบริการตามเบอร์โทรศัพท์ที่อยู่ที่ปรากฏอยู่หน้าจอขณะนี้เลยค่ะ
ร้านชาลีฟ
ต้องขอบคุณอาจารย์มากเลยนะคะขอพระเจ้าทรงโปรดประทานคุณความดีตอบแทนแล้วก็ขอให้สุขภาพอาจารย์แข็งแรงนะคะจะได้บริการพี่น้องประชาชนที่เป็นลูกค้านะคะ
คำถามประจำสัปดาห์นี้นะคะ วิธีหมักไก่ให้หอมทำอย่างไร ก็ใส่ขิงสับ ขอใส่ตะไคร้ ส่งคำตอบถึงที่อยู่หน้าจอขณะนี้ ท่านที่ตอบถูก3ท่านแรกจะได้รับชุดของขวัญผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวฉลากทองค่ะ
คนเราเนี่ยเป็นผู้นำเนี่ยต้องรู้จักแยกแยะว่าใครที่มาช่วยเราเนี่ยเขามาเพื่อผลประโยชน์หรือมาช่วยเรา เรายอมให้โจรพายเรือให้เรานั่งเราก็คือโจรเราคือหัวหน้าโจร ยอมปล่อยให้ ลูกน้องมาพายเรือให้เราไปขโมยไปทำในสิ่งที่ไม่ดีงามฉะนั้นคนหลายคนเนี่ยคิดผู้นำทำไม่รู้ไม่ชี้ทำเฉยคนก็ชมว่าผู้นำเขาดีนะเขาไม่มีอะไรนะแต่ก็คล้ายๆทำสัญญาณให้กับลูกน้องว่าเอาเลยทำเลย ตัวเองไม่เสียให้ลูกน้องเสียอย่างนี้ก็มีในสังคมบ้านเราแล้วก็ได้รับการยกย่องนะครับอย่างนี้อิสลามไม่ได้ยกย่องถ้าเราเป็นผู้นำลูกน้องเราไม่ดีนี่เราต้องเตือนลูกน้องเราก่อน พออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าจงระวังนะศัตรูของเจ้า บางทีมันมาจากภรรยาและลูกของพวกเจ้าฉะนั้นคนใกล้ชิดเนี่ยคือตัวทำลายที่แท้จริงและศัตรูที่สำคัญของนบีในยุคนั้นก็คือคนที่มากล่าวกะลิมาชะฮาดะห์คือมาปฏิญาณมาเป็นมุสลิมแต่ไม่ได้จริงใจนั่นคือศัตรูที่สำคัญสำหรับเรานะครับที่ท่านศาสดาบอกว่า ฉันไม่กลัววิกฤตที่เกิดขึ้นจากความยากจน แต่ฉันกลัววิกฤตที่เกิดขึ้นจากความร่ำรวยเพราะร่ำรวยเนี่ยมันสามารถทำชั่วได้มากกว่าความจนนะฉะนั้นพอเรารักลูกเราเรารักภรรยาเรา เรารักทรัพย์สินของเรา ถ้าเราใช้ไม่ถูกต้องภรรยาเราไม่ปฏิบัติตามศาสนาเราก็ไม่เป็นไรหรอกมันพังเพราะตรงนี้เพราะเราสอบสวนเราไม่ได้สอบสวนเราว่าเอ๊ะทำไมไม่บอกคนเชียงใหม่ให้เขาละหมาด เขาจะถามว่าทำไมไม่บอกภรรยาคุณให้ละหมาดให้อ่านอัลกุรอานใช่ไหมนั่นเวลาเราถูกสอบสวนจากคนใกล้ตัวก่อนนะครับ
และพระเจ้าอยู่หัวรับสั่งต่อว่าการที่ไม่รู้นะไม่ผิด แต่ไม่รู้แหละพูดผิดนั่นแหละคือผิดโอ้โหผมจำใส่เกล้าใส่กระหม่อมผมไปบรรยายที่ไหนเกี่ยวบอกว่าจำไว้นะถ้าจะเจริญรอยตามพระเจ้าอยู่หัวอย่าโกหกอย่าเอาหน้าไม่รู้ก็ไม่รู้
ไปรับประทานอาหารประเภทปูอัดที่มีแป้งผสมมากๆแทนที่จะลดน้ำหนักอาจจะต้องเพิ่มน้ำหนักขึ้นมาก็ได้ค่ะ
ตอนนี้เราจะสาธิตเรื่องแกงอ่อมนะคะ
แกงอ่อมไก่นะคะท่านผู้ชมค่ะ